ต้องมีตรงนี้ เริ่มใหม่แล้วโอ้ เห็นไหมเห็นไหม โอ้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  ลันและกูลันโอ้เชื่อมาถึงตรงนี้ได้ไงโอ้ ลัน เปิดไม่ได้ มันเปิดไม่ได้อะมันเป็นอะไรมันล็อกอ่ะ กุญแจเหรอเราต้องไปเอากุญแจอยู่ตรงข้างนอกแน่เลย ต้องหาตรงกุญแจแน่เลย เดี๋ยวรอรอก่อน โอ้โห แจ ได้แล้วได้แล้ว โอ้ย ไม่เห็นหรอก <laughs> ไม่เห็นหรอก ไขดิไขไขไงวะ โอ้เจ้าเจ้าเจ้าเอาแล้วอันนี้อ่ะ อย่าบอกว่าต้องเอาสองกุญแจโอ้โห เศษรูปปริศนาอะไรอ่ะ รักและมั่นคง อย่าบอกว่าต้องหาหาแฉลงงัดอีกโอ้โห ไอ้กุญแจนี้อีก โอ้ เบาเบาเบา เชีย เชียนี่ไง ไม่นะไม่นะ มันเหลือกี่ตัววะเนี่ยโต๊ะโอ้โหไม่มีที่หลบแล้วกู โอ้วิ่งวิ่ง ระวังมันหยิบเดี๋ยวอ่าได้แล้ว โอเคโอเคเอาเอาอะไรเนี่ย ทูบเอาทูบไปทำอะไร เอาทูบไปทำอะไรวะโอ้ เฮ้ย เสียงเราเฮ้ย โอ้ย โอ้พี่ทำไมขังผมอย่างนั้นล่ะ เราจะออกไงเนี่ย เอ้า มาจากไหนนี่ มาไงคะ โอ้ยงัดไอ้นี้เปล่าวะอ๋อ อ๋อนี่ไงนี่ไง โอ้โห เบาได้เบาเบาได้เบา คุณไปยังไงวะเนี่ย โต๊ะพังหมด โอ้ยโอ้ย เราต้องไปอ๋อตัวข้างหน้าโอ้ย โอ้ อย่าบอกว่ายังไม่เอออาหารไปไหนอะไม่มีอาหารโอ้โห เจ้า โอ้ โอ้ยโอ้ เกือบ <laughs> เกือบ เกือบ เฮ้ยอย่าบอกว่าตรงนั้นเปล่าวะ ที่ตั้งกว้างอ้างว้างได้อย่างไร <laughs> อ่า ออด ไม่ได้เลย มันไม่ได้เลย มันไม่ได้เลยอ่ะมันไม่ได้เลยอ่ะมันติดเนี่ยมันติด จะไปยังไงวะน่ะ เฮ้ย โหได้แล้วได้แล้ว น่าจะเหลือแต่ปักเหลือแต่ปักทูบให้มัน น่าจะใช่ ผมว่า ถ่วงเวลามันได้ วิ่งเอาโต๊ะให้มันให้มันจับโต๊ะ ผมว่าใช่จ้าเอ เอาดิเอาดิ จับเปล่า เฮ้ยจับแล้ว จับไปดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า เรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยครับ อ่าไปไหนเลยไปไปไหนก็ไปพี่ไปไปไปโอเค หุยประตูเปิดเรียบร้อย อบเป็นไรเปล่า
เจนไปไหนล่ะ
ไปไหนแล้วเจนไปไหนอะ เจน ใช่เราต้อง <laughs> โอ้โหทำไมต้องหาเจนอะไรนักหนาเนี่ยโอ้ยเนาะ โอ้ย อะไรเดี๋ยว <laughs> กุมารเหรอ กุมาร โอ้ โอ้โอ้ ไดอารี่ของเจนอีกแล้วตื่นขึ้นมากลางดึกแต่ครั้งนี้เป็นกลางบ้านไม่ใช่บนที่นอนตัวเองสติของเรามันดูเหมือนจะเลือนลางมากทุกทีใครบางคนที่จ้องมองเราอยู่นอกบ้านนั้นช่างเหมือนกับคนที่พยายามจะเอาชีวิตเราในความฝันเจนแกเป็นใครอ่ะทำไมแกถึงเป็นแบบเนี้ย เอ้า ล็อกอีก โอ้อย่าบอกว่า warp warp อีกแล้วเหรอ <laughs> warp อีกแล้วอ่ะ ทำไมมัน warp อุ้ย อุ้ยเอ้า
กลับมาที่บ้านอีกแล้ว
ทำไมมาบ้าน ทีนี้มืดลกเลย
เจน มา
เอ้ยพาเออรู้แล้วแหละไหนๆมาถึงนี่เราก็ต้องพากลับบ้านแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> อ่า อ๋อ ได้ยินบ้างวะ มันเป็นอย่างนี้ได้วะ ใครมันทำเนี่ย หรืออะไรเนี่ย ต้องมีเบาะแสอะไรบางอย่างแน่ เอ้ย โอ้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 อย่าดับไฟอย่าดับอย่าดับ อย่าดับนะครับทำไมมันหล่นเองครับมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยหนูหรือเปล่า ชิ้นส่วนรูปถ่ายปริศนาเจนอีกแล้วเหรออืม อ่าใส่ใจ ใส่ใจ ป่าคิดไปเอง อ๊บ มีอะไรเปล่า มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่า โอ้ กุมารหล่นกุมารหล่น เอาห้องนี้เปิดได้เปล่าไม่ได้อีกขึ้นไปข้างบนสินะกูว่า กูว่าต้องใช่ ใช่แน่ๆ มันโผล่มาจากข้างบนแน่ๆอืมเอาล็อกอีก บอกว่าอยู่ในห้องนี้ชัวร์นะ ฟบ เสียงอะไรวะ อ๊ะเปิด เอ้ย เจน เจนเจนออกมาเถอะ เจน เริ่มไม่ไหวแล้วนะเจน เจนเจนต้องวิ่งแล้วนะ เห็นเห็นทีอย่างนี้ต้องวิ่งแล้วนะเจน โอ้โหไดอารี่อีกแล้ว เมื่อคืนตอนที่เรากำลังหลับเหมือนเราได้ยินเสียงคนอยู่ชั้นล่างตอนแรกคิดว่าติมกลับบ้านแล้วแต่พอมาดูก็ไม่เจอใคร จะบอกว่าเป็นหัวขโมยก็คงไม่ใช่ข้าวของในบ้านก็ปกติแต่จะมีที่งงๆก็คงเป็นรูปถ่ายของเรากับติมนี่แหละที่อยู่ดีก็ล้มลงดื้อๆเอามาตั้งใหม่ก็ยังล้มอยู่เรื่อยๆสงสัยว่าขาขาตั้งกรอบรูปคงจะไม่แข็งแรงนั่นแหละ ไม่เกี่ยวอะไรกับลางร้ายหรอกมั้งว่าปะไม่เกี่ยวแหละไม่เกี่ยวเลยจริงๆ ไม่เกี่ยวเลย <laughs> ไม่เกี่ยวเลย โอ้ เจนเจนเจนรีบออกมาเถอะเจน ผมผมไม่ไหวแล้วเจน เจนอ๊บ โอ้ยอะไรวะแวบแวบ แวบแวบหลอนไปหมดว้าว โยนลงมาทำไม โยนลงมาทำไม อุ้ย มาไงเนี่ยตู้เสื้อผ้า เอากูแล้ว กูแล้วโอ้ย ฉันต้องเข้าไปดูใช่ไหมน่ะ เจน โทรศัพท์ใครดังอีกอะโอ้ยรอยเลือด รอยเลือดใครวะน่า โอ้รูป ครับกำลังไปรับ โอ้ ครับ เปิดได้ยัง โอ้ โอ้ อะไรอะหาอะไร ค้นหาอะไร เบอร์ติดต่อคนที่เราคิดว่าเจนอาจจะไปอยู่ด้วย อืมแล้วก็โอ้โห มึงลอยได้อย่างไร <laughs> ลอยได้อย่างไร โอ้โห เหนือมนุษย์ไปแล้ว ไปแล้วเข้าร่วมกลุ่มอเวนเจอร์เปล่า ขอ ขอ ขอเอาก่อนนะ ขออ่านก่อนนะ เมื่อกี้เราเพิ่งกลับบ้านจากร้านเรือนสลุดร้านโปรดของเราสองคนตั้งแต่สมัยคบกันแรกๆนอนแน่นอนอาจเป็นวันที่พิเศษไม่น้อยเลยละเพราะตีเองได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าช่างเทคนิคแล้ว เย้ ความตั้งใจทำของเขาทำให้รู้สึกอบอุ่นมากเลยแหละ เห็นแบบนี้เราก็เกรงใจไม่น้อยเหมือนกันนะทีมทุ่มเทสุดตัวมากกับเรื่องงาน ดูเราตอนนี้สิเอาเป็นว่าไม่เป็นไร เราเองก็ต้องสร้างงานที่สุดยอดของเราให้ได้เหมือนกัน นิยายที่จะส่งเล่มต่อไปจะต้องยอดเยี่ยมกว่าเรื่องไหนๆแน่ๆ อ๋อ เจนเขาเป็นคนเขียนนิยายด้วยนะ ดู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  มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยใช่ไหม เออ ไอ้หนู กุมารเปล่า ไอ้หนูเก็บเดี๋ยวเก็บมาให้เก็บไม่ได้อีก ไม่ต้องมายุ่งหรอก ไปไหนก็ไปไป ไปไหนก็ไปเลยนะ ฉันต้องไป พวก โอ้ ติม มันอยู่ตรงมุมห้อง ไม่นะ
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ไม่นะ คงไม่เป็นแบบหนังหันมานะ ติม โอ้ย ว่าไปว่ามา โอ้ อะไรเนี่ย เลือดใครวะ คือเต็มไปหมด โอเค ตรงนี้ได้นะ โอ้โห โต ทัดทัดทัด อย่า กูจะออกประตูนี้ กูไม่ออกประตูนู้น จะออกประตูนู้น เอาไดอารี่อีกแล้วเหรอ โอ้ย กูอ่านทุกรอบ ความอดทนของเรากับเรื่องบ้าๆนี้มันหมดลงแล้ว บ้านนี้มันไม่ปกติ ติมจะต้องรู้เรื่องนี้ทั้งหมด เราต้องไปวัดทำบุญ เราต้องพาติมไปบ้ไปให้ได้ เราต้องพาเขาไปวัดกับเราให้ได้ ทำไมเป็นอย่างนั้นไปล่ะ เลือดใครวะ ไปทันทีเถอะพี่ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เลือดเต็มหมดเลยวะ เอ้า เฮ้ย โอ้ย เอา เอา เอาเชี่ย โดนดูด โดนเลือดดูด โอ้โห โอ้โห ทำไมฉันมาอยู่ตรงนี้ล่ะ โอ้โห ลงมาตรงนี้ได้ไงวะ ฉันโดนดูดลงมา หาอีกแล้วอ่ะ เออ รู้อยู่ต้องหาอีกแล้ว เฮ้ย ไปอยู่ตรงไหนเนี่ย ซอกตึกที่ไหนเนี่ย อืม เออ น่าจะเป็นหนูแหละ หนู หนูแหละ หนูว่าแหละ หนู โอ้ย โอ้ย ใครวะ เจนเหรอ อีกแล้วอ่ะ พี่เอาอีกแล้วใช่ไหม จุกอีกแล้ว ผมว่าใช่แน่เลย จุก ไม่เปิดเลย อุ้ย เจน อย่าทำกูหลอนดิ เจน เจน อย่าทำกูหลอน เจน เจน ไปกับพี่เถอะ โอ้
เชี่ยมึงอีกแล้ว มันไม่ใช่แบบนี้นี่
เอ้า มาไงวะเนี่ย เอาเจน
เจน เจนรอผมก่อนอย่าเพิ่งไป
ไปไหน เจน โอ้
เจน
แล้วมึงจะวิ่งไปไหนเนี่ยเจน ผมอยากรู้จริงๆ มึงจะวิ่งไปไหน พี่จะวิ่งไปไหนล่ะพี่ อ้าวกุญแจขึ้นสนิมอีก เก็บไว้ก่อนเนาะ เอ้ย จะเอ สไลด์ดูด้วย อย่านะ ตัวเปรตอย่ามานะ พอแล้วนะ พอแล้วนะ พอกันทีกับเปรต รูปใครอะ คัตเตอร์ เสียงคัตเตอร์ มันอยู่ไหนอะ เสียงคัตเตอร์ มันอยู่ห้องข้างหน้า มันอยู่ตรงไหนวะ โอ๊ย ตัวแดงๆ ตัวแดงๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่พยาบาล พี่ต้องไปกับผมอยู่นะ โอ้ยเชี่ยไม่มีขา เอา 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 โอ้ยกุญแจ กุญแจ ตู้เคมี สอบสารละลาย น่าจะต้องไปเอาสารเคมี ออกซิริก น้ำ โอ้ โอ้มาสองตัวเลย ไหนวะ ไปทางไหนวะ โอ้ ไปสักทีเถอะโอ้โอ้หัวหัว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วอีดอก รอรอ รอ รอมันออกมาดูดิมันจะไปทางไหน ออกสลิดออกสลิดนี่ไงเจอแล้ว เอามา เจ้าเจ้าเจ้า โอ้ยมันมา เอาอีเหี้ยทำไมมาทางนี้ ทำไมมาทางนี้ล่ะเมื่อกี้กูยังเห็นอยู่เลยเมื่อกี้กูเห็นมันเดินไปทางนู้นอยู่เลย มาไปแล้ว ดีจริงๆทริกออกซิริกโอเค แล้วก็เทน้ำเปล่า ปั๊บ ผสมและทดสอบ นี่ นี่ไง ได้จริงด้วย ก็เจอประตูอาคารเรียน ทีนี้เราก็ ลงไปไข เจ้ามากี่เจ้า โอเค รอมันออกรอมันออกรอมันออก ไปยังวะ ชิถ้ามันเดินนาน ไปสักที เชียแล้ว มันไม่เดินออกมา นะครับมันเดินเป็น pattern มันเดินเป็น pattern เจ้า ไปเถอะไปเถอะไปไปไป กูรอดแล้วกูรอดแล้วกูจะใกล้จะรอดแล้ว ลันลัน วิ่งดีครับจังหวะนี้วิ่ง โอ้โหเรียบร้อยโอ้โห เปิดไป เอาละครับ part หน้าจะเป็นยังไงก็ใกล้จะถึงช่วงท้ายๆของเกมแล้วนะครับเนื้อเรื่องเดี๋ยวต่อไปรับชม part หน้าเลยครับขอบคุณที่รับชมชมรับฟังรับความร้อนครับเจอกัน part หน้าครับ